เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
แอบแวะมาบอกโปรโมชั่น Shopee ค่ะ จัดส่งฟรีถึง สามสิบ ธันวาคมนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel นะคะ วันนี้ค่ะเป็นรายการพิเศษค่ะ เดี๋ยวจะมาดู เอ็น บี เอ ยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อย เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยค่ะ เราไปดูกันมีใครบ้าง มาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายๆคนนะคะอาจจะได้ยินชื่อคนนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วนะ คนนี้ก็คือแอดมินเอนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นแขกรับเชิญพิเศษ อันนี้เป็นที่ปรึกษาของช่องนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินชื่อเขาจากจากคลิป คิว แอนด์ เอ ตอนที่เราพูดถึงมิสเตอร์ดีค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้มิสเตอร์ดีเนี่ยเดินทางมาถึงนครสวรรค์จะเดินทางมาเยี่ยมอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ วันนี้มาท้าแอดมินเอดวลบาสค่ะ
ต้องแวะตบด้วย
มาตบด้วยอ่ะไหนๆมาแล้วต้องจัดให้หนักค่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่า
ไหนๆมาแล้ว สงสัยจะแย่
เอ็น บี เอ เนี่ยจะแย่ไหมว่าใครจะแย่กันแน่เออ
ไม่ได้เล่นบาสมาแปดเดือนแล้ว
ไม่ได้มาแบบเตือนไม่ได้จับลูกบาสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ได้จับเลย
แล้วคนนี้นะคะเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห อันนี้คือไม่ได้จับจริง
อันนี้ไม่ได้จับโอเคเดี๋ยวเราดูกันค่ะ
โอเค ก็วันนี้เราจะเล่นกันสามเกมนะครับ เกมละสิบเอ็ดแต้ม ยิงสามคะแนนให้สอง ยิงเข้ามาในเส้นสามคะแนนก็ได้หนึ่งแต้ม ใครยิงลงก็ได้บุกต่อ ขอเปิดก่อนแล้วกัน เพราะว่าอายุเยอะกว่าไม่ไหวแล้ว แค่ซ้อมยังเหนื่อยเลย
เออไอมิเน่ไอมิเน่อายุเท่าไหร่นะ
เลขสี่แล้ว
แล้วคู่ผู้ท้าชิงอายุเท่าไหร่นะ
เพิ่งสองกลาง ไปปลายแล้วครับ
อ่าวันนี้ม้าแก่เจอกับม้าแก่กว่า
ๆ แค่ซ้อมก็หมดแรงแล้ว
ดูสิ ม้าแก่เจอกับม้าแก่กว่า <laughs> ดูสิใครจะไหว อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห
แค่วอร์มก็หมดแรงแล้ว
ไหวไหมอ่ะ โอ้
หนึ่ง สวยพี่สวย ไปบุกต่อไอ้พี่บุกยิงลงบุกต่อ
โอ้โห
โอ้โห ไหนขอไหนขอท่าสเตฟานเคอรีเลยนะคะอ้าว
สอง โอ้รังแกคนแก่หน่อย
นี่หรอกโอ้โห
โอ้โห สามเท่า สวย
เอ้ย ไว
ต้องกินเหนื่อย
้ อ่ะ โอ้โห โอ้โห
ต้องใช้ทางลัด
ทางลัดเหรอ
เฮ้ย ไม่
ไม่ โอ้ย
โอ้ย
โอ้อุ้ยลื่น
หกสี่
โอ้ย
หกห้า
โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย โอ้โห
แปดหก
อืม
แปดหก
โอ้ย
แปดเจ็ด
โอ้โห ไหวไหม
เก้าแปด
ไหวไหม ไหวไหม
เก้าแปดสองแต้ม
ไหวไหม ไข่หน้านะ ไม่ได้นะ ไข่หน้าเขานะ
ใครน็อกแล้ววะพี่
<laughs> ไข่น็อก
โอ้ย
โอ้โห
ตีเส้น หมาแก่ก็อย่างเงี้ยนะ โอ้โหแล้วมะแอร์บอล
Air ball ไหวไหมเนี่ยทั้งคู่
ใกล้ใกล้ไปแล้ว
ใกล้ละ
เก้าแปด แต้มหนืดมากเลย
เอ้ยเอ้ย
นุ่ม แปดสวยแล้ว
สวยละ โอ้โห ครบยัง เป็นไงบ้างคะ
เกม
แก
โอ้ยเหนื่อย
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยเหนื่อย ทำมาต่อที่เกมสองครับ แค่รองเท้าก็แพ้แล้ว
ปอย
โอ้โหเป็นไง มันไม่บวกสแตทหมื่นกว่า <laughs> นะ Body up หน่อย เรียบร้อย โอ้โห แม่ง
โอ้ย โอ้ย
สี่หนึ่ง
นี่
กันห่างกันห่าง สี่สาม
อุ๊ย
ห้าสี่
อุ๊ย
กันห่าง โอ้ย เบาเลย
หายใจคล่องคอเลย
ห้าเท่า
เอ้ย โอ้ย
หกห้า
มั่นใจไหม มั่นใจไหม มั่นใจไหม
ใจไม่ทัน
<laughs>
หกห้า
อุ้ย
เจ็ดห้า
เนี่ยมันก็
โอ้โหนี้ไม่ดีเลย
โอ้ย อุ้ย
เจ็ดเท่า แปดเจ็ด โอ้ เสียเปรียบทั้งรูปร่างหน้าตา และส่วนสูง แปดเจ็ดเจ็ดแปด สวย โอ้โหหลุด หลุด ลื่น แปดเจ็ด โอ้โหรอด
อุ้ย
ต้องทางลัด
ไหวไหม
เก้าแปดหรือสองแต้ม แต้มจบ
อุ้ย
โอกาสหลุด โอกาสหลุดลอยเก้าแปด ไม่ไหว เหนื่อยมาก วันวีวันนี่เหนื่อยจริง
โอ้ยหลอกชวนคุยนี่นะ โอ้ย
เหนื่อย
ขอโทษทุกคนที่หมั่นไส้พี่เอด้วยนะครับ
สอง
ผมทำไม่สำเร็จ
โอ้โหทำไมสภาพเป็นอย่างนี้คะเนี่ย
โอ้หมดแรงครับ
ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไหม
ได้สองเกมแล้วพอแล้วชนะแล้ว ไม่ได้เล่นมานานเหนื่อย
ไหวไหมอะ
เสียเปรียบมากเลย ทั้งอายุหน้าตาส่วนสูง ไม่ไหว สนุกดีครับ ใครผ่านมาทางเหนือยินดีนะครับมาลองวันวีวันกันหรือจะยิงสามคะแนนแข่งกันก็ได้ครับ
พร้อมเสมอ
สนุกสนุกครับ
พร้อมเสมอปะ
แต่อย่ารังแกคนแก่นะครับไม่ไหวเหนื่อยหายใจจะไม่ทันแล้ว
พร้อมเสมอปะ
พร้อมพร้อมครับ
<laughs> บา
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับ ฝากแก้แค้นด้วยนะครับ
<laughs>